เพราะเราคู่กัน ที่เอาไว้หลัดดวงรอที่ กับเมนูระเบิดสิ้นไทยพร้อม ลง ทะ
จอ ปั๊มเครื่องลงไปเลย อืม คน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 
กับ
คอยบรรจงลงไปเลย
เอาเนื้อปลาล้ำลงเลยครับ ฉลามเจ้ามันจะไปอยู่ในลูกรวย จัดเลยจัดเลย
ลูกไว้ลงไปเลย อือ
หัวกะทิลงเลยครับ
อืมไม่คุ้นลงไปเลย
กินแล้วมา อืมได้มาแล้ว
กับเราในเวลานะ
หนูต้นเกยนะนู้นเดี๋ยว
ทำไรเราวันนี้
สักเมนูว่านะว่าง
เอา ไว้เด็ดนะวันนี้
ๆให้เด็ดเลย
กับผม
เด็ดต้องเด็ดเด็ดเลยเลยเราเด็ดเด็ดนะ ต้นตีปักเลี้ยงวะ
เอาเด็ดเหมือนกัน
นั่นเด็ดเลยนั่น
เดี๋ยวผมอยู่ฮักใหม่พื้นเดี๋ยวทำไมเจ้า
ไม่บอก
ไม่บอก
จัดเมนูก็ตีปลาล้ำใส่ลูกกล้วยวะ
เอา
นะ
ครับผม
ถึงมันมาถึงตรงนู้นเนี่ย
นี่มาว่ามัน
ตั้งกลางเลยวะนะตั้งเลย
อ่าเบอร์เอียดแน่ท่า
นี่
ครับ
ไอ้ยะ เอาเอิญ เอาเอิญเอาเอิญ ตั้งท่าตั้งท่า
ตั้งท่า
เอา ได้มาแถวนี้
เติมแรง
อ่า รับกิโล
รับดาวนี่นะครับ
ไอ้ยะ เดี๋ยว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 
ไม่ได้ไม่ได้เร่งเร่งเร่ง
เอาเอิญ
เอาเว้นเอาเว้น
ตั้งท่าตั้งท่า เอา
ได้ได้เลยลุง
ได้มาแถวนี้
ได้เลยครับ
เป๊ะ ใส่น้ำเลย
แนะนำเลย แป๊บเดียวเดือดเลยทีนี้
อ่าไหน โอ้ไม่ได้กล่าวเจ้ารุ่น
อีกกินหมดแต่เจ้ารุ่นไม่มา
มาเด้มาเด้มาเด้ เสียงก็ว่าทำร้อยจัง
ทำร้อยตาเติบจัง
มาเด้เสียงว่าทำร้อยตัว
ทำร้อยเป็นอะไรใจเลย
เขาว่าทำร้อยเชิญครับวันนี้จัดเมนูคั่วเทปลาล่ำลูกรวย นี่เหลือนี่พอดีนี่
โอ้ยไปไปกินซุก
อ๋อพอเหลือเติบต้องไม่เอาน้อย
ไม่ได้เลยล่วงต้องกล้วยเด็ก
มันต้องอันนี้อันนี้ต้องเอาเหลือใหญ่ปานนี้
ไอ้นี่ก็จองไว้อ่ะพี่นี่
จองแล้ว
ครับจองไว้อ่ะ
ๆหนาวไม่กล้วยเด็ก
กลับไปเลย นานแล้วเขานี่อันนี้ก็ยังอยู่ท่าหวีถึงเหนียวเลย
น่าได้เนี่ยนี่ อืม อืม ตรงหวีกับเลือกวัวครับ อันนี้กล้วยหอมข้าวไปดิด หอมเกี้ยวข้าวไปดิด เรือหนึ่งตั้มสถิติวันนั้น
ประมาณกี่วิได้
ทิปวี
พอแล้ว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 
เอามาผมแตงแล้วก่อน
อ๋อ กี่ได้ตัดเรือนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก่งอ่ะ
บนน้ำปรุงแล้วนะ
อ่า
ผมลกไปน้ำได้กัน
เอาเลย
อย่าเติบจังนะ
เติบเป็นกับ
เลยเดี๋ยวมันโคนไหม
ทีนี้เติบเป็น
เพราะเราคู่กัน ที่เอาไว้ดัดดวงรอที่
โอ้
กับเมนูระเบิดสินไทย รับรองสินไทยรัวแน่
โอ้ยตุ๊บๆไปแล้วนะ
ครับ พร้อม ลง ทะ
ลวกน้ำไหมครับปีนี้นี่
การลวกเอานิ้วคิดเลยกับเนี่ยกับ
อ่าออกแล้ว
กับพ่อแล้วกับแค่นี้เลย
กินได้หมดทั้งตัวนะ
กับได้กินได้ตั้งตัวเลย
เนี่ยกับใครเดี๋ยวไม่เคยกินนะครับฉลาม
เร็วไอ้โบที่ว่าข้าราชการคนรวยโบพี่ ก็กินแต่เดี๋ยวอู้มัน
ถึงเรากินทั้งตัวนี่นะ
เรากินตั้งตัวเราโบโบนู้นไม่ใช่เราเรื่อง
เออ
แล้วทุกเม็ดเนื้อมัน
ตัดเอาแต่อุ้มเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ยกับเราจะลวกไอ้ปอกเนี่ยเนี่ยกับเนี่ยนะมันจะคุดออกแบบนี้กับง่ายๆพร้อมคุด
นั่นดีแต่นี่
น้ำช่วยนะ
ปลาเตียเราลวกแล้วกับ มันจะคุดหายเนี่ยครับ
กินได้ทั้งตัวเลยนะ
ดังตัวเลยปลาฉลาม
ถ้าเก่งเก่งนั่นไม่ได้
ฉลามเจ้ามัน ไอ้ตัวนี้ไอ้เกล็ดของมันนี่อ่าผิวมันนี่ก็เหมือนกับไอ้ดัดไข่เนี่ย เราต้องคุดออก
โอ้ไม่ต้องหลอกนังเลยไม่ต้องนะล้วงนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
บำรุงกำลังได้เหรอ
คนแต่แรกเขาชอบคั่วกับเหรียญเทศ เพราะว่าเหรียญเหรียญเทศเพราะว่ามันมันสุกแล้วกับเนื้อปลาร้ามันจะเหมือนกันเลย
อืม
ถึงมันจะแยกไม่ออก
ไม่ว่าไม่ว่าอะไรเด่นติด
นั่นนะ ยาเครื่องน้อย
ว้า
เพื่อพวกเพชรจักตาเครื่องไอ้เครื่องน้อย
เก่งเรียกวะ
จักตานะ
มีดคมจัง
คนไม่กลัวเมีย หรือกลม
จริงจริงไหมครับ ที่
อ่ะ
มีดคมนี่เกิดจากอะไรครับ
เอาเอาใส่เมียมากเดี๋ยว
ๆอ่ะนี่ คนไม่กลัวเมีย
พอแรงถึงเมียดุงปล้ามเลยนะ
ดุงคนไม่กลัวเมียกับแต่ดุง พี่เลยนุ่นจ้ะ
อืม มันนะล้วงนะ
อืมนี่ต้นมาก็ว่าแกงอีดิดนี่มันเสกเดียว
อืมถึงวันนี้เราทาเยอะนะ
ถ้าอย่างนี้มันต้องมันส่งน้อย ที่ว่ามันเสกเดียวเปล่าเปล่าน้อยเตอปะเนี่ยก็คุติเสกก็หรอแกง
อ๋อ
มันมากเร่งถ้าว่าต่างต่างต่างน้อย
อืม
วิธีต่อยเปล่าครับ เราต้องเล็กไงดี อ่ามันก็เรียกว่าโพนาลิง
โอ้ครับผม
เนี่ยมันจะเป็นสามด้านมันเนี่ยนี่ มันจะมีสามด้าน
ถึงด้านไหนหลวงปู่นาลิง
เราต้องเอาด้านบน
อืม
มันจะแตกตรง โดยที่ว่าไม่เปลี่ยน
อ้าว
ชม
อ่าที่เดียวเลยนะครับ
เนี่ยนี่มันจะแตกเทียงตรงเลย อืม ได้แรง ลำบากนี่ไม่แม่กลัว
นะ
ไอ้ยา
เสน่ห์สวนตุง สมัครแม่ครัวไหม
ตุกห้าคนแหละนะ
นั่นได้อยู่ว่าพนันเนี่ย
ครับ หลับประมักแม่กลัวเฮ็ดครับ
แม่ครัวเสน่ห์บ้านตุงนะครับ
ท่านี้มันตรง อ่าอุดไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
กับเขามีความสามารถที่ว่าเป็นแม่พี่เลื่อนได้ครับ
ไม่ชายเราเลย เมเมซี่เลื่อน
แม่ อ่าใช่เมซี่เลื่อน ครับ หลับประมักกับ
เรา ลักษณะรูปร่างอะไรต้องมีไหม
อ่า
ขาวยาวดำต่ำ
ใหญ่
เขียว
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ๆนะ
กับใหญ่ๆ
ต้องใหญ่ไว้ก่อนนะ
ปูนปูน
ลองพูดพูดนะ
ปูนปูนใหญ่ๆปูนปูนจะตักมาได้ครับ วันนี้เราใจก็กล้วยหอมเลยนะ
โอ้กินกล้องดีปีนี้
ครับ ปกติอ่าแกงคั่วบ้านเรานี่ที่ใช้ใช้ก็เป็นอ่าพวกอ่ากล้วยแต่โก้นะ
กล้วยน้ำกล้วยเด็กโอ้
กล้วยน้ำกล้วยแต่โก้แล้วก็เล็บมือนางกับคั่วได้
แล้วแต่หาได้ วันนี้เรายังกล้วยอ้อมก็ต้องใช้กล้วยอ้อม
ใช้กล้วยหอม คือวัตถุดิบที่เราหาได้ในพื้นที่เราเนี่ยนะ
นั่น
ปอกประมาณ
เนี่ยกับให้ เก้าเก้าให้มัน ไหวไหวเตี้ยมั้งน้อยๆแล้วแต่บางคนก็ปอกไอ้เกลี้ยงก็ได้
แล้วก็ แช่ในน้ำเกลือ
น้ำเกลือใส่น้ำส้มสายชูน้อยๆแต่ป้องกันให้มันใหญ่มันดำ
ครับ เราจะคว้าในชิ้นเต่าๆกับอ่าปลาล่ามนะ
อ่าอืม
ถึงเดี๋ยวพอว่ามันสุกก็แล้วมันจะไม่หลุดปลาล่ามหรือว่าลูกรวย
โอ้ ตักพิษเอา ลูกกล้วยเป็นกันนะเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวผมอยากไปตึงฮะลูกรวยเรา ปตักว่าเอียวปลาล่ามฮะลูกรวยแล้วเรา
อืม อืม เพราะลูกกล้วยเป้ ต้มลูกกล้วย ทุกพอประมาณก่อน
ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ได้ใช่ใช่ถึงเราไปเก่งกันนะ
ลองปรุงคุณดอน ลองปรุงลองปรุง
จอ เนี่ยเนี่ย แตกแล้ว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  อืม วัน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  ตึงเครื่องดีเอ็ดใหญ่ไหม
เราปลาลงนะ
โหยบรรจุงลงไปเลย
เอาเนื้อปลาล่ำลงเลยครับ
อืม ไม่เจ๊นี่ได้กินนี่ทุกไว้บ่าล้ำ
ฉลามเจ้ามันจะไปอยู่ในลูกรวย
อ่า ฮ่าโบกเลยเหรอ
น้ำเทมันมันอยู่แล้วนะแต่เราก็เพิ่มความเข้มชอบความเข้มความ
อ่า
หวานความไรก็แล้วแต่ชอบ ปรุงไปเลยครับ ลูกรวยลงได้นะ
รอบแรกไปนี่
จัดเลยจัดเลย
ลูกไว้ลงไปเลย อือ บอดี้ป๊อก บอดี้ป๊อก เลยล่ะ เลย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 
หัวกะทิลงเลยครับ
อืม
ความหอมจากเครื่องหอมขึ้นมุกเลยครับและความหวานความมันจากหัวกะทิ
ถึงไอ้ปรุงตักปรีต่อเดี๋ยว ตักปรีก่อน มันเค็มน้อยๆติดหวานนำมังมังอืมไม่กูลงไปเลย จ้ะเลยล่ะ มันไม่ยัง อร่อย
มาตาพี่น้องอืมอะไรนะครับ เล่ตาเล่ตา อืมเนี่ยนี่ปลาลามเนียนๆเลย
กำนันส่วนเกี้ยว
เอากับน้องเล็ก
ครับครับ
อู้แน่นหยัด
น้อยนะ จ้า
อืม มาเถอะ
ตัดเลยไหม
มาครับมาครับ ครั้งแรกเลยนะทีนี้นะ
นี่
นี่ครับครั้งแรกเลย
อ๋อ
แต่ว่าไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวัง
โอ้ เนี่ย เล่น เนื้อ
เข้มเหรอ
เป็นอะไรกินหูมันใช่ไหม
อืม
ว่าอะไรโบอยู่นั่นเกลือพอกินเนื้อแล้วมันรังกินเนื้อมัน
ร้อย
ร้อยอยู่นะ
จับร้อย
ทีหลังอย่าโบนะ
มัน
ครับ
ปลาน้ำทอดกันนะ
มันรส
มันทอด
เนี่ยเนี่ยมันสดเนี่ยมันสด
กับเปล่าที่มันจังตรงนี้จะได้งอก
ดิอย่าไปลกตัวอย่าตึ้งมันรอยังไง
เดี๋ยวทุกคนเอามา
อืม ยอดมุ้ย
เนาะเนาะ
ไม่กินบักผม
อืม
อ๋อ
ผมบอกคนที่กินหูนี่พลาดเลย พลาดอย่างมาหันเลย
เฮ้ยเลยลังกาเลยผม
นะ
ครับ
เออเบก
อืมโอ้ย
ไม่ปิดหวังยังไงกลางเล็ก
ไม่ผิดหวังครับ <coughs> ดี
กลางไม้ป่าล้ำยังแต่โดกกินได้เม็ดเนื้อมัน
อืม
เต็มก้นล้นนะ ก้าวอย่างนี้กับตีเต็มก้นอยู่
น้องอย่ามือนะไม่จะข้าวเลย ผมมอง
น้อยนะ
กินตึ้งโป๊จัด อ่า โป๊จอดไอ้แตกไปดีลาดิ อ่า ดิมัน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 ติดเป็ดกัน
ปลามันสด
ติดเป็ดน้อยถึงมัน
ซึ่งร้อน
เข้มจับติดหวานนิดๆถึงอร่อยเงี้ยเงี้ยเงี้ยดูมันอ่ะ อืม ไอ้ยา มาตะปู
ลองทำกินกันเลยครับ <coughs> ไม่ผิดหวัง
อืม
เอายากินกินเพลิน เดี๋ยวผมไปเติมข้าวจ้ามก่อนนะ
เอาครับ
ไม่เลยครับ
มันแล้วจ้ามหนึ่ง
ครับไม่เลย
ครับได้นี่ ต้องตักจ้ามด้วย
อ๋อ
มันไม่อยู่
เต็มทีเลย
แต่ผมว่าล่าตามผสมก่อนว่า
ครับ
ครับผม
ครับแต่เดี๋ยวโปมาโปจะถึงมา
อ่ะ ได้ครับ
แต่เมนูวันนี้ครับว่ามันลอย
โอ้เฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยถึงมาจาก
อืมผมมีภาระอะไรถึงวันนี้
พวกหัวเดี๋ยว
กับพวกว่า
โอ้มีกองควันมากว่ากัน
มีอ่ะมี
มีกองควันมากว่า
ครับ มันแน่นดีนี่หรอกกล้วย
อืม เน็ตเปลี่ยเลย
ครับ
ปลาปลาล้ำหมดแล้วกุ้งโดนกินยาแล้วปลาล้ำ
ไม่ดีว่านี่ปีด้านกินลูกกล้วยวะ
เก่าเกลูกโตนี่
มัน
อืม
ปือบ้างปือบ้าง
เพราะว่าลูกกล้วยร้อยตักติด
ปือบ้างปือบ้าง
ปลาล่าม
จะมาร้อยเลยลูกกล้วยล่ะ
ร้อยว่าลูกกล้วยตรงนี้ต้องจิ้มลูกกล้วยกัน
เรากิน
มันมันร้อยนะ ตั้งลูกตัวตั้งปลามันร้อยว่ะ
ครับครับ
กาวกันป๊อกเลย
ถึงใจโป้อะนะ
นั่นแหละ
ถึงใจโป้ถึงใจประเดชประคุณพี่น้องเออ
จัดมันร้อยโป่เออ
ร้อยจริงร้อยจริง
อืม